วันนี้มันมันเจ็บมามันเจ็บมาโดนหลายนิ้วตีนมันเลยโง่ไปหมด
เฮ้ย โอ้
มันเป็นโดนมันเลยโง่น่ะ เป็นโดน
แสดงว่าเส้นเส้น
จ้ะ
เส้นเลือดแล้วก็พังผืดมันเกาะ เลือดไม่
ตอนเช้านี่มัน
มันชาไหมครับ
ซ่านี่ก็ซ่าอยู่
อืม อืม
ยามเช้านี่เอาออกมาได้ดอกตัวนี้มันโง่
ยังไงบ้าง
ก็เบาๆอ่ะ
เคยเจอแบบนี้ไหมดัชนี
บอ มิแต่นวดหานวดนี่เขาก็เอาไป ร้อยสองร้อย
อ่าทีนี้คะแนนหนึ่งร้อยให้กี่คะแนนเนี่ย
ร้อย
โอ้ยอาการเป็นอะไรมานะคะ
อาการมันเสียบขามันออกห้อน
อืม
อ่ามันซ่า ซ่าน้ำออกห้อนน้ำแดง
อืม
จ้ะ มันเป็นโดนโพดนะ
มันเป็นโดนแล้วมันบอเป็นมาจากปีแล้ว
แมน เป็นมาตั้งแต่อายุสี่สิบ
อืม
จนเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยก็ย้ายก็ตลอดเฮ็ดไปเรื่อยๆตลอดไปเรื่อยๆความว่าหมอบันไดดีก็ไปหมด
อืม อืม
มันก็บ่เศร้า มันบ่มีแห้งนะ
ค่ะ อืม
อ่ะ
พอมาเจอดัชนีเบ้งไดหมอดัชนี
แมน มันเบา
อืม สุดยอดเลย
อ่ะ ชุดยอดดีชุดชุดยอดเจ็บ
<laughs> โดนทุกจุดไหม
เดินสุดๆเลย
เข้าทุกเส้นเนาะ
อืมมันมีว่าบอลสิบ่โดน
เข้าทุกเส้น
แล้วพวกเขาก็บีบหันบีบนี่เนี่ยก็ก็เลยออกไปเลย
น่ะ
วันนี้ไปบนไหน ไปนั่งร้องเขา เขาหยิกคนผู้ชายใหญ่ซ้ำคุณหมอเนี่ยขึ้นเหยียบใหญ่
อืม
เหยียบยังว่าสันไปบ้านที่เป๊ะ ไปสิบกว่าคนเหยียบหมดทุกคน ว่าได้บีบไม่ได้เหยียบ
โดนทุกดอก
จ้า มันเป็นโดนแหงโพด มันบ่เป็นแบบนี้ไปบีบนอนนอนนอนนี่ไปนอนคืนก็คือเก่า
อืม
ไปไป แต่กี้แต่เป็นมามันยางบ่ได้แต่กี้ยางบ่ได้เลยข้านแต่ปุ่นโตคนโตคนเฮ็ดกับข้าวให้พอกินให้ผัวกินสิมันก็เบาโตเบาโต
อืม ยังปิวเลยเนาะ
จ้ามันยางปิวเลย คือคนออกไฟใหม่นี่
โอ้
คือออกไฟใหม่นี่แหม
อืม
เออคือเขาออกไฟใหม่เนี่ยแต่กี้เขาเขาอยู่ไฟมันหนักเลือดหนังอย่างเนาะ
อืม
อันนี้มันมันคือเขาออกไฟใหม่